าวสาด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 จ้า ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าชุ่มฉ่ำกันทั้งแผ่นดินจ้าพี่น้องวันนี้ สุขสันต์วันสงกรานต์เช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะ สนุกสนานกันไปทุกที่ทั่วประเทศไทยค่ะทุกคน เล่นน้ำคลายร้อนกันจ้า วันนี้เด็กๆก็พากันเล่นน้ำหน้าร้านค้าเราจ้ะทุกคนในนี้น้องไทเกอร์ก็บอกจอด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 ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะสาดเองเนี่ยค่ะ คุณยายก็มาเลี้ยงหลานกันจ้าเนี่ยจะมานะจ้าน้ำอ้อยสดแตงโมมะม่วงค่ะมะม่วงขมิ้นนะคะ อร่อยมากค่ะ มันหวานมันเทศ เราก็ยังมีเปิดให้บริการเหมือนเดิมค่ะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ของฝากนะคะ แวะมาเลยจ้า บางคนซื้อแล้วก็กลับมาซื้ออีกค่ะ เพราะว่าเอาไปเผาแล้วหอมหวาน ถูกใจมากเลยค่ะนี่ค่ะ แตงโมลูกโตๆแค่60 บาทเองจ้า ใครมาไม่ทันก็อาจจะเหลือแค่ลูกเล็กๆนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ เด็กๆก็เล่นอย่างสนุกสนานมากเลยค่ะ เล่นจนสีผิวเปลี่ยนเลยค่ะทุกคน ทั้งโดนสาดน้ำนะคะ อันนี้ก็นั่งรอไปเลยจ้า นั่งดูพี่ๆเล่นน้ำไปจ้า น้องสเตฟานี่บอกว่าชอบจังเลย เทศกาลนี้มันเย็นฉ่ำใจกันทุกคนเลยค่ะ มาอีกแล้วค่ะ สาดกันเข้าไปค่ะ สาดกันเข้าไปจ้า <laughs> ออกจากบ้านมาไม่ต้องกลัวน้ำนะคะ ทุกคนมาให้กันสาดให้เต็มที่เลยค่ะ สาดเข้าไปอีกแล้วค่ะ <laughs> ถูกใจเขาละ น้องข้าวหอมบอกว่าเล่นตั้งแต่เช้ายัน2 ทุ่ม <laughs> หนูเล่นจนหนูขี้เกียจเลยค่ะ บอกว่าถูกใจหนัก อันนี้ก็ลูกค้าก็มาซื้อของฝากอีกแล้วค่ะ มันหวานมันเทศค่ะ เอาไปเผาบอกว่ากินแล้วติดใจก็กลับมาอีกรอบนึงค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ บรรยากาศการเล่นน้ำวันนี้ก็เฮฮาสุขสันต์กันทั่วหน้าค่ะทุกคน สนุกสุดๆไปเลยจ้า รถคันแล้วคันเล่ายิ่งบ่ายมาค่ำมาพากันเข้าเมืองเข้าอำเภอนะคะ ทุกคนไปเล่นน้ำกันแบบสุดติ่งจัดเต็มมากค่ะอำเภอกันทรลักษ์เรานะคะ จัดเต็มจริงๆจ้า เด็กๆก็พากันเล่นสาดให้เต็มที่ไปเลยจ้าปะแป้งกันไปค่ะ <laughs> สนุกทั่วหน้านะคะ แล้วก็เปิดสปริงเกอร์ให้นะคะ สาดบอกว่าเอามาลดคนหรือมาลดข้าวโพด <laughs> นะคะ สนุกมากเลยค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันสงกรานต์จ้า